สวัสดีนะคะทุกคนปลวกน้อยต่างแดนวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ตัวเองให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแล้วนะคะ จริงๆมันเป็นประสบการณ์เก่าๆนั่นแหละ แต่ว่าพอดีหลังจากที่ปลวกน้อยต่างแดนเนี่ยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทำงานทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นทำงานนวด หรืองานใด ๆ ก็แล้วแต่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยแบบทักมาหาเยอะมาก แล้วก็แบบอยากจะมาทำงาน ด้วยเหตุผลที่ว่าอยากจะมาปลดหนี้เป็นหนี้ที่เมืองไทยเยอะอยากมาทำงานหาเงินส่งทางบ้าน ที่เมืองไทยทุกข์มากๆเลยหากินยากนั่นนี่ blah blah คือทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองหมดปลวกน้อยต่างแดนก็เช่นกันนะคะ ตอนก่อนที่เราจะมาเราก็มีเหตุผลของเราเช่นกัน แล้วก็เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าหลังจากที่เรามาแล้ว ตอนก่อนเรามาเนี่ยเราคิดแบบไหนพอเรามาแล้วเราเจอเหตุการณ์แบบไหนบ้าง วันนี้เราจะมาพูดในคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะจ๊ะ โอเค ก็สำหรับคนที่ฟังนะ ก็อย่าคิดว่าปลวกน้อยต่างแดนเนี่ยมาพูดกักหรือใด ๆนะคะ เราจะเอาประสบการณ์ตรงที่เราเจอมาจริง ๆ แล้วก็ทำมาจริง ๆ พูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะ โอเค ตอนก่อนที่จะมาอยู่ต่างประเทศนะ ปลวกน้อยต่างแดนเนี่ยก็คิดแล้วล่ะว่าเออถ้าฉันได้ไปอยู่เมืองนอกเนี่ย ฉันก็จะไปหางานทำแล้วก็ฉันจะเก็บเงินส่งทางบ้าน แล้วก็เก็บเงินไว้ให้ตัวเองบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าฉันได้มานะ ฉันสามารถทำงานได้ ฉันจะออกไปสมัครงานหางานแล้วก็ทำงาน แต่ในความเป็นจริงนะทุกคนปลวกน้อยเนี่ยมาถึงประเทศเยอรมนีปุ๊บนั่งเอ๋อเลยจ้ะด้วยภาษาเราก็ไม่ได้ ก่อนที่ปลวกน้อยจะมานะ ภาษาคือพูดภาษาไม่ได้เลย ไม่ว่าจะอังกฤษหรือว่าภาษาเยอรมัน เราพูดได้แค่ภาษาไทยกับภาษาอีสาน ซึ่งมันใช้ชีวิตประจำวันที่นี่ไม่ได้อยู่แล้ว sowieso เนาะโอเค ก็หลังจากนั้นนะทุกคนปลวกน้อยก็แบบ เออมาแล้วก็เริ่มเหงาและเริ่มแบบ ทำไงวะ จะเริ่มต้นยังไงวะ จนเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่เป็นเลย วันๆเราก็รอแต่สามีไม่ว่าจะพาไปตลาด ไม่ว่าจะไปเออหมายถึงว่าพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าพาไปกดเงิน พาไปทำอะไรใด ๆ ก็แล้ว แต่เรานั่งรอแต่สามี หน้าที่ของเราเนี่ยคือเราทำความสะอาดบ้านซักผ้ารีดผ้าถูบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ชีวิตแค่นั้นณตอนนั้นนะ แล้วก็จนแบบหลายเดือนมากอะทุกคน เพราะว่าเราต้องไปลงทะเบียนเรียนใช่ปะพอได้ไปโรงเรียนอย่างเงี้ย กว่าจะมีคิวกว่าจะแบบโรงเรียนเขาเปิดเทอมนู่นนี่นั่น คือก็ต้องใช้เวลาพอสมควรหลังจากนั้น เราก็ได้ไปเรียนภาษา ซึ่งตอนที่ปลวกน้อยมาเนี่ยปลวกน้อยไม่ได้เรียนภาษาอะไรมาเลย ก็คือมาเริ่มต้นที่นี่นะคะ เริ่ม A1 ที่นี่ ซึ่งอย่างที่บอกกับภาษาเยอรมันก็โคตรยากเลยทุกคนยากมากจริง ๆ แล้วก็เราไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หมดเลย ซึ่งมันก็ยากกับชีวิตเราอีก แล้วพอแบบได้ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าได้ไปโรงเรียน เรียนภาษาจบอะไรจบ ฉันก็ยังไม่ได้ทำงานนะจ๊ะ ก็ ก็ยังแบบใช้ชีวิตแบบนี้มาเป็นปีๆจนปวกน้อยเนี่ยเรียนจบ A1 ถึง B1 สอบผ่านใดๆก็แล้วแต่แต่ก็ยังพูดภาษาไม่ได้อยู่ดี หลังจากที่เราสอบผ่าน B1 แล้วภาษามันจะมีระดับเนาะ A1 A2 B1 แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะบังคับให้เรียนถึง B1 แล้วก็ส่วน B2 C1 C2 มันก็เป็นอีกแบบระดับสูงหน่อยที่แบบจะเอาไปเรียนต่อหรือใดๆก็แล้วแต่หรือทำงานดีๆประมาณนี้ แต่ว่าปวกน้อยไม่ได้เรียนเนาะปวกน้อยเรียนแค่ถึง B1 ก็คือจบ พอหลังจากนั้นนะเราก็คิดว่าโอ้ยเดี๋ยวฉันจะไปหางานทำเราก็เลยเริ่มส่งใบสมัคร ซึ่งใบสมัครงานที่ต่างประเทศนะคะ ทุกคนมันก็ไม่ใช่แบบไปเอาใบสมัครแล้วมากรอกว่าฉันจะสมัครงาน ซึ่งหลาย ๆ บริษัทมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าอย่างปวกน้อยอย่างเงี้ยเราแบบสนใจบริษัทนี้เราก็เขียนว่าเออเราเนี่ยชื่อนี้จบภาษาระดับนี้มาทำอะไรได้บ้างนู่นนี่นั่นเราก็ส่งใบสมัครไปบริษัทนั้นบริษัทนี้นั่นนี่นู่นแล้วก็สรุปไม่มีใครตอบรับเรามาเลยจ้ะและทำอะไรอะก็อยู่บ้านเฉยๆก็น่าเบื่ออีกปวกน้อยก็เลยได้ไปทำใบขับขี่นี่แหละ พอใบขับขี่พอ เออจำอย่างเดียวแล้วก็ได้มามันก็เออทำให้เราขับรถไปนู่นไปนี่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วหลายคนก็อาจจะคิดนะมึงทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอด้วยความที่อย่างที่บอกแหละมันเป็นจังหวะชีวิตคนแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นตัวเราด้วย คือปวกน้อยต่างแดนก็คือทำแบบแป๊บเดียวอ่ะมันก็ได้หมดแหละ เพราะว่า ด้วยความที่เราเป็นคนมุ่งมั่น แล้วเราเป็นคนความจำค่อนข้างดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบเออมันทำแล้วมันก็ได้ แต่หลังจากนั้นเราก็ยังไม่ได้งานอีกนะทุกคนเรียนภาษาจบก็พูดภาษาเยอรมันไม่ได้อีก เราก็เลยไปขอ นั่งอยู่ร้านนวดอะซึ่งเราก็เล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่าเออเราเนี่ยเริ่มต้นมายังไงเนาะแล้วไปนั่งอยู่ร้านนวดเราก็อยากรู้ว่าเขาพูดภาษาอะไรยังไง แบบเขาสื่อสารกับลูกค้ายังไงวะด้วยความที่เราพูดไม่ได้เลย เพราะว่าสามีฝรั่งเราก็ไม่ได้พูดภาษาเยอรมันกับเราก็พูดแต่ภาษาแบบภาษาพื้นเมืองที่นี่ แล้วก็ภาษาไทยภาษาอังกฤษกับเรา เราก็พูดอะไรไม่ได้เลย เราก็คือแบบ ดูแบบเหมือนเป็นคนไม่มีค่าทุกคน คราวนี้ค่ะ จนแบบเราก็ได้ไปทำงานร้านนวดประมาณ2 ปีได้มั้งประมาณเนี้ย แล้วก็เราก็ออกจากร้านนวดนี้ แล้วก็เราก็เลยเจอกับพี่คนไทย แล้วเขาก็เลย เหมือนกับว่าฝากเราแหละ ให้ไปทำงานทำความสะอาดที่บริษัทหนึ่งซึ่งเราก็โชคดีที่ว่าบริษัทที่เขาฝากไปเป็นบริษัทค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงระดับหนึ่งแล้วก็สวัสดิการหลาย ๆ อย่างคือแบบทุกอย่างดีหมดอะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะพอเราได้ไปทำงานนะทุกคนมันก็ยากอีกเพราะด้วยความที่เราพูดภาษาไม่ได้เลย แล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยคือเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษกันนี่คือเราพยายามต้องใช้สื่อสารเป็นภาษาเยอรมัน เราก็ไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเราก็พยายาม มันก็จะมีคนที่แบบเข้าใจเราแล้วก็แบบรำคาญเราอะทุกคนอย่างเช่นศัพท์ง่ายๆในการทำความสะอาดอะอย่างเช่นผ้าคีริ้วเรียกว่าอะไรสายไฟเรียกว่าอะไร แล้วก็พวกถังน้ำเรียกว่าอะไรคือแบบศัพท์อะไรพวกเนี้ยคือเราต้องรู้แล้วตอนนั้นปลวกน้อยไม่รู้อะไรเลยจ้ะฉันรู้ในหัวสมองฉันว่าอันนี้ภาษาไทยเรียกอันนี้อันนี้อันนี้นะแต่ว่าฉันไม่รู้ภาษาเยอรมันนี่ว่าอันนี้มันแปลว่าอะไรห้องเก็บของเรียกว่าอะไรผ้าคีริ้วเรียกว่าอะไรเครื่องอบผ้าเรียกว่าอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบมันต้องเรียนรู้เยอะมากเลยอะทุกคนหลังจากนั้นเราทำงานที่นี่ประมาณ6 ปีค่ะเราก็เริ่มแบบก็คุยได้พูดได้แต่ก็ไม่ได้เก่งเพราะว่าอย่างที่บอกทำความสะอาดภาษามันไม่ได้ใช้เยอะแต่ว่ามันก็ต้องใช้สื่อสารแต่มันก็ไม่ได้แบบใช้แบบเยอะเพราะว่าตอนที่ปวกน้อยทำอะปวกน้อยก็อยู่ใน Abteilung ที่แบบอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้แบบมีเพื่อนมาช่วยหรือใดๆอย่างเงี้ยคือทำงานคนเดียวน่ะพูดง่ายๆจน นั่นแหละพอเราออกจากตรงนั้นมาเราก็ได้มาทำร้านนวดนี่แหละแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มพูดภาษาได้เยอะขึ้นเพราะว่าตอนเรามาเปิดร้านนวดภาษาเราก็ยังพูดไม่รู้เรื่องหลังๆลูกค้าก็เริ่มแซวแล้วว่าแบบตั้งแต่ฉันมาตั้งแต่เธอเปิดร้านแล้วก็ตอนนี้ภาษาเธอเริ่มดีขึ้นคล่องขึ้นนะอะไรประมาณเนี้ยหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะว่ามึงมาอยู่10 ปีทำไมมึงพูดภาษาไม่ได้ก็เพราะว่าไม่ได้ใช้ภาษาเยอรมันเลยส่วนใหญ่จะอยู่แต่กับสังคมคนไทยแล้วก็พูดแต่ภาษาไทยเนาะก็จะประมาณนี้ซึ่งคลิปนี้เราก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าสำหรับคนที่จะเอ็กต้ามาหมายถึงว่าแบบที่แบบอยากจะมาทำงานนะนั่นนี่นู่นทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายนะกว่าทุกๆคนที่เขาจะมาอยู่ที่นี่ได้กว่าเขาจะได้เริ่มต้นทำงานกว่าที่เขาจะมีชีวิตอยู่ได้หางานทำได้นั่นนี่คือแบบมันต้องใช้เวลาพอสมควรและถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยแบบเอ็กต้ามาเสียเงินมาเพื่อที่จะมาทำงานแล้วคุณไม่รู้จักใครเลยที่นี่มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะมันต่างจากคนที่ว่าถ้ารู้ว่าแบบมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องหรือญาติอยู่ที่นี่แล้วก็มาแล้วก็มีงานทำเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าเกิดจะเอ็กต้ามาโดยที่ไม่รู้จักใครเหมือนปวกน้อยมาแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วอยากจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าถึงจะมีวีซ่าอะอย่างปวกน้อยเนี่ยเป็นวีซ่าแต่งงานมาใช่ไหมมันก็ไม่ได้ง่ายอ่ะคือกว่าจะเราไปสมัครงานกว่าจะอะไรคือมันต้องใช้เวลาทุกอย่างเลยและถ้าคุณมาแบบไม่มีอะไรเลยไม่รู้อะไรเลยแล้วมาสมมติว่าแบบ ไปโดนหลอกมาหรืออะไรมาแล้วจะทำยังไงอ่ะแล้วมันก็จะมีหลายๆคนที่แบบเขียนมานะว่าแบบ เนี่ยร้านนั้นเขาบอกว่ามีวีซ่าทำงานนวดให้จ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้ถ้าเราเตือนคุณแล้วแล้วคุณไม่ฟังแล้วคุณมาโดนหลอกก็เรื่องของคุณแล้วจ้ะเพราะว่าเราก็ขี้เกียจเถียงกับคนที่ไม่ฟังเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องมาเชื่อเรานะแต่ว่าเราแค่บอกว่านะตอนนี้มันยังไม่มีอย่างเช่นคนที่ทักเข้ามาใน inbox บอกว่าเนี่ยมีคนบอกว่าไปทำงานนวดที่ประเทศเยอรมันได้แล้วแล้วก็ วีซ่าสำหรับงานนวดมีแล้วถ้าเราบอกว่ายังไม่มีแล้วคุณยังยืนยันว่าคนนั้นคนนี้บอกว่ามีคุณก็ไปติดต่อคนนั้นคนนี้ของคุณไม่ต้องทักมาหาเรานะเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เราไม่ชอบแบบพูดอะไรซ้ำซากอะทุกคนหมายถึงว่าแบบถ้าเราเตือนแล้วไม่ฟังก็ไปโดนหลอกเลยจ้ะก็ไม่ได้ว่า อยากมาทุกคนอยากมาหมดแหละ อย่างที่บอกว่า คนที่ดูคลิปวิดีโอหรือว่าโลกโซเชียลต่างๆ นานาเนี่ย คนที่อยู่เมืองนอกหรือว่าคนที่ทำงานต่างประเทศมันก็ดูเหมือนชีวิตแบบดีๆ หาเงินง่ายนั่นนี่นู่น แต่จะมีใครไหมอะที่แบบมาพูดตรงๆกับในโลกโซเชียลอะว่าแบบฉันลำบากนะ ฉันนู่นฉันนี่ฉันนั่นนะ หรือว่าอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ คือทุกคนก็สร้างภาพพจน์ให้ตัวเองดูดี เนี่ยอย่างปวกน้อยใครจะไปคิดว่าปวกน้อยเนี่ยเป็นหนี้แบบเยอะแยะมหาศาลมาก ถ้าปวกน้อยไม่พูดออกไปใช่ปะ นั่นแหละทุกคนอย่างที่บอกอะว่า อยากมาอยากมาทุกคนอยากมาหมดแหละ อยากมีชีวิตใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีงานทำอยากมีเงิน อยากส่งเงินให้ทางบ้าน คิดถึงทางบ้านคิดถึงครอบครัวสบาย ทุกคนคิดเหมือนกันหมดค่ะ แต่ว่าทุกอย่างที่ทำมันต้องมีสติด้วยนะ ทุกคนต้องคิดไตร่ตรองให้ดีว่า ถ้าเราไม่รู้จักใครเลยเรามาอยู่นี่ ไม่ว่าจะเราไม่มีสามีสมมติในกรณีที่เราไม่มีสามี ไม่มีคนรู้จักไม่มีแล้วคุณจะมายังไงอะแล้วคุณจะอยู่ยังไงอะค่าเช่าบ้านอะอย่างปวกน้อยอะค่าเช่าบ้านก็กับค่าเช่าร้านเนี่ยปาไปแสนกว่าแล้วนะที่ปวกน้อยจะต้องจ่ายทุก ๆ เดือน ไหนจะค่าโทรศัพท์ ค่ากินค่าอยู่ค่าหนี้สินค่าบัตรเครดิต ค่างวดรถค่าใด ๆ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยปวกน้อยต้องหาเงินทีแบบ2 ถึง 3 แสนเฉพาะค่าใช้จ่ายนะทุกคน อย่างที่บอกแล้วถ้าคุณมาทำงานอะสมมติคุณมาอย่างเงี้ย คุณมาโดยที่แบบไม่มีใครเลย ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณมาเช่าบ้าน ค่าเช่าบ้านที่เนี่ยอะยิ่งถ้าเป็นมึนเชียนหรือว่าถ้าเป็นมิวนิกด้วย ห้องหนึ่งอะตีไปเลย30,000 40,000ค่าเช่านะ หมายถึงเฉพาะค่าเช่านะ แล้วคุณอะทำงานเดือนละ50,000 60,000เนตโต้ออกมาแล้วอย่างเงี้ย คุณจะใช้ชีวิตยังไงอะมันต้องคิดแบบเยอะๆเยอะๆเยอะๆมากๆเลย แล้วไม่ใช่ว่า คุณบินมาถึงปุ๊บอะถ้าสมมติไม่มีบ้านไม่มีอะไร คุณต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่หมดเลย คุณบินมาถึงเยอรมันปุ๊บแล้วคุณจะไปไหนต่ออะคุณจะหาบ้านยังไง ที่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าบ้านโล่งๆ แล้วเดินไปหาบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่หรือเช่าห้องอยู่เหมือนเมืองไทยมีตังค์ฉันเดินไปจ่าย ก็ได้มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าการเช่าห้องการหางานการเช่าบ้านการทุกอย่างอ่ะ ทุกคนมันไม่เหมือนเมืองไทยมันแตกต่างหมดเลย มันแตกต่างทุกสิ่งอย่างเลยนะ แต่โอเคถ้ามองกลับกันถ้าสมมติว่าคุณสามารถอยู่ได้แล้วอะไรแล้วอะทำงานเก็บตังค์อันนั้นมันก็จะอีกเรื่องหนึ่งมันก็จะสามารถแบบใช้ชีวิตได้ดีอยู่ หมายถึงว่าแบบมันก็ทำงานถ้าขยันขยันหน่อย มองไปทางไหนมันก็เป็นเงินเป็นทองหมดอะทุกคนแต่ว่าถ้าในกรณีที่คุณแบบไม่รู้จักใครมาเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วคุณจะใช้ชีวิตยังไงตอนปวกน้อยมาเหมือนกันแบบกูจะไปทางไหนต่อวะแล้วยังไงวะเอาง่ายๆ ขนาดปวกน้อยมีวีซ่าอยู่ที่นี่แล้วนะ ตอนนั้นน่ะตอนนั้นปวกน้อยได้ขนาดได้สัญชาติแล้วนะทุกคน แล้วก็ต้องออกจากบ้านสามีเก่ามากูจะไปหาบ้านยังไงวะเนี่ยกูจะไปเริ่มต้นยังไงวะเนี่ยคือแบบ คือแล้วยังไงอะแล้วขนาดมีงานทำขนาดว่าแบบเงินเดือนก็เข้าบัญชีทุกเดือน มีเงินตอนนั้นไม่ช็อตด้วย ก็คือแบบมีเงิน พอไปเช่าบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยฉันยังแบบไปไม่ถูกเลยฉันจะไปเริ่มต้นยังไงวะใช้ชีวิตยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละกว่าจะผ่านจุดพวกนั้นมาได้มันยากมากเลยนะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นมีสตินะคะไม่ว่าใครก็ตามที่อยากจะมาทำงานเมืองนอกหรือว่าแบบ แชทมาหาปวกน้อยแบบในข้อความเยอะมากอยากมาทำงานรับคนไหมนั่นนี่นู่นสติค่ะแล้วก็ยิ่งงานนวดด้วยที่ประเทศเยอรมันยังไม่มีวีซ่าทำงานนวดนะสำหรับใครที่มาเถียงนะคะว่ามาทำงานวีซ่านวดได้แล้วนู่นนี่นั่นก็ไปหาคนที่คุณ contact ไม่ต้องมาถามปวกน้อยนะเพราะว่าปวกน้อยไม่ชอบพูดอะไรแบบซ้ำซากแล้วก็ถ้าเตือนไม่ฟังก็ไปโดนหลอกเลยจ้าเพราะว่าปวกน้อยเนี่ยเป็นคนที่แบบเราเป็นคนแบบตรงมากๆเลยแล้วก็เราเป็นคนที่เราไม่เคยกักใดๆก็แล้วแต่เราจะแนะนำให้FC หรือว่าเราจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำกันตลอดเลยว่าแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นเราถึงบอกว่าถ้าความจริงอะเราเอาประสบการณ์ของเราพูดเนี่ยเราจะพูดได้เต็มปากว่าเราเจอมาแบบนี้ทำมาแบบนี้ขั้นตอนใดๆก็จะประมาณนี้แต่อยากจะบอกว่าประสบการณ์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าเอ้ยมาฟังปวกน้อยพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็เชื่อทั้งหมดจริงๆไม่ใช่นะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้ชีวิตไม่เหมือนกันแต่ละคนเจอปัญหาไม่เหมือนกันแต่ละคนแบบมีเจออะไรมาไม่เหมือนกันเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นฟังแล้วก็ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดแต่ว่าฟังแล้วก็ไปคิดไต่ตรองตามแล้วกันเนาะว่าแบบมันก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ฟังคนนี้มาเป็นแบบนี้ฟังคนนี้มาเป็นแบบนี้ลองคิดดูว่าอันไหนมันน่าจะเป็นไปได้ประมาณนี้นะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ยาวไปแล้วนะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปวกน้อยจะมาทำคลิปนี้ให้ฟังว่าการทำงานทำความสะอาดที่ประเทศเยอรมันเนี่ยมันทำยากไหมแล้วก็พอได้เข้าไปทำงานแล้วเจอเพื่อนร่วมงานแบบไหนแล้วก็ ทำงานในลักษณะแบบไหนที่เราทำมาประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมติดตามกันนะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนจ้า